สนับสนุนโดยเครื่องสำอางมิสทีน สนับสนุนโดยโนเกียสองซิมพลัสสลับง่ายหลายซิมรวมทุกฟังก์ชันในเครื่องเดียว สนับสนุนโดยขนมเวเฟอร์ตราเซี่ยงไฮ้อร่อยขนาดนี้มีแต่เซี่ยงไฮ้เท่านั้น
Ow. This kitten got your tongue tied in knots, I see. Spit it out, 'cause I'm dying for company.
Guten Morgen สวัสดีตอนเช้าครับคุณผู้ชมครับ Here we go ในตอนนี้เป้พาคุณผู้ชมเดินทางมายังนครแฟรงก์เฟิร์ตสหพันธรัฐ Germany ในตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะครับเดินทางมายังแฟรงก์เฟิร์ตและเครื่องลงที่เทอร์มินอลหนึ่งนั้นช่างง่ายดายมากครับเพราะว่าจะมีสถานีรถไฟขนาดใหญ่อยู่ด้านข้างของเทอร์มินอลหนึ่งครับง่ายดายมากเพียงแค่ข้ามถนนก็สามารถนั่งรถไฟเข้าไปยังตัวเมืองแฟรงก์เฟิร์ตได้แล้วครับเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ คุณผู้ชมครับเวลาในขณะนี้ครับเก้าโมงเช้านิดๆครับนะ ผมรู้สึกเริ่มหิวนะครับคุณผู้ชมครับพอดีว่ามาเห็นร้านอาหารที่นี่นะครับนะดูแล้วน่าทานครับแล้วก็น่านั่งด้วยนะครับเดี๋ยวขอไปซื้อกาแฟหรือว่าขนมปังร้อนๆนะครับรองท้องก่อนที่จะพาคุณผู้ชมเข้าไปเที่ยวในตัวเมืองแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ
Places that we used to be. Or if you're somewhere listening to Bob Marley, then I know.
คุณผู้ชมครับยังไงลองดูป้ายนี่นะครับนะฮะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมซื้อนะครับนะฮะเป็น takeaway to go นะครับนะต้องมาที่เคาน์เตอร์นี้ฮะถ้าเป็นรีสอร์ทหรือว่านั่งทานต้องไปที่เคาน์เตอร์นั้นต่างหาก เขาจะแบ่งให้เห็นชัดเจนเลยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดว่า นะมาที่นี่แล้วเนี่ยครับนะบรรยากาศอย่างผมเนี่ยนะครับนะเราจะได้ นะถูกทางนะครับว่าเราจะไปยังไง Good morning. Yeah, I have that one cappuccino. Uh, one, yeah, and one croissant to go to. คุณผู้ชมครับผมสั่ง hot cappuccino ครับแล้วก็ ครัวซองอุ่นร้อนนะครับ พูดถึงราคาก็ ถือว่า พอสมควรนะฮะถ้าเกิดเทียบเป็นเงินบาทไทย
Six, take five.
Thank you.
There's a stranger in my bed. There's a pounding in my head.
คุณผู้ชมครับตอนนี้เป้ยืนอยู่บนสถานีนะครับรถรางไฟฟ้าที่จะเชื่อมต่อไปยังเทอร์มินอลหนึ่งครับนะรถจะมาทุกๆห้านาทีครับเดี๋ยวเราจับขบวนนี้เลยครับนะเพื่อให้ทัน มาเลยครับนะยังมีเวลาอยู่นะครับเพราะว่าด้านบนเนี่ยนะฮะเขา จะมีเวลาบอกนะครับ ให้ผู้โดยสารนะครับที่จะใช้รถรางไฟฟ้าเนี่ยนะฮะได้รู้นะครับว่า ทุกๆเที่ยวขบวนเนี่ยจะมีเวลาที่จะออกต่อเที่ยวนะครับนะเหลือเวลาเท่าไหร่ ใช้เวลาเพียงแค่ประมาณไม่ถึงสองนาทีเท่านั้นเองครับนะก็จะเชื่อมต่อไปยังอาคารที่หนึ่งแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับนะทุกแยกทุกมุมของสนามบินนะครับนะจะมีป้ายบอกชัดเจนนะครับนะไม่หลงแน่นอนครับถ้าเกิดว่ามาคนเดียวหรือไม่ได้มากับทัวร์นะฮะ
ถ้าคุณผู้ชมเดินทางมาเที่ยวที่ Germany สิ่งหนึ่งที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้คุณในการเดินทางทุกวันอย่างอุ่นใจ คือการเลือกใช้บริการของรถไฟในประเทศ Germany จะให้บริการอย่างไร วิ่งเส้นทางไหน แล้วเราจะติดต่อใช้บริการอย่างไร เมื่อไปถึงไม่ยากค่ะ เพียงแค่คลิกเข้าไปที่ เรียวเยอรมนี ดอท เน็ต หรือติดต่อตัวแทน DB บาร์ในประเทศไทยได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หก ห้า สาม สอง หนึ่ง สี่ แปด ค่ะ
Dankeschön Thank you very much. คุณผู้ชมครับเรียบร้อยแล้วครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่เป้ได้ register ตั๋วรถไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะเป็นการเริ่มต้นวันเดินทางในวันแรกนะครับเดี๋ยวจากนี้จะพาคุณผู้ชมนะครับนะลงไปที่ชั้นล่างนะครับนะที่ชั้นใต้ดินนะครับนะเพื่อไปชานชาลาด้านรถไฟเข้าไปตัวเมืองแฟรงก์เฟิร์ตกันนะครับ คุณผู้ชมครับนะเราจะทราบได้ยังไงนะครับว่าขบวนเที่ยวต่อไปในกี่โมงนะครับดูง่ายๆเลยนะครับนะฮะเขาจะมีบอกเลยนะครับว่านี่ departure นะครับ ในช่วงนี้ตั้งแต่ สิบโมง เราจะเข้าไปที่แฟรงก์เฟิร์ตครับนะฮะ ตอนนี้เวลาของผม สิบโมงสามสิบห้า นาที นี่ครับ ก็คือถ้าไม่ สิบโมงสี่สิบสาม ต่อไปก็จะเป็น สิบโมงสี่สิบเก้า
Too many voices, too many noises.
คุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นบรรยากาศภายใน รถไฟนะครับจากสนามบิน ไปยังตัวเมืองแฟรงก์เฟิร์ต นี่ก็เป็นคู่พ่อลูกครับ แต่งตัวเหมือนกันนะฮะ ไม่ใช่คู่ฮันนีมูนของเกาหลีนะครับก็คิดว่าคุณพ่อคงจะพา ลูกเข้าโรงเรียนนะครับ
Bubble, let's get into all kinds of trouble. Slide over here, let your hands feel the way. There's no better method to communicate.
คุณผู้ชมครับตอนนี้เป้มาถึงที่สถานีรถไฟที่แฟรงก์เฟิร์ตแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องฝากกระเป๋าครับนะฮะแล้วก็ที่นี่นะครับนะฮะต้องฝากกับตู้นะครับเราต้องหยอดเหรียญถ้าเกิดเป็นกระเป๋าใหญ่นะครับไซส์แบบนี้นะครับที่ว่าห้ายูโรก็พอเพราะว่าจะมีตู้ใหญ่อย่างเป้เนี่ยที่จะฝากนะครับนะห้ายูโรแล้วก็ตู้เล็ก ก็สามยูโรฮะจะมีเหรียญสอง เหรียญหนึ่งยูโรและห้าสิบเซนต์นะครับผมเตรียมไว้พอดีเลยนะ ครับ
Staring at their shoelaces when all anyone wants is to be seen.
ช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมร่วมสัมผัสบรรยากาศของมหานครแฟรงก์เฟิร์ตบอกได้คำเดียวว่าแล้วคุณจะหลงรักเมืองนี้ห้ามพลาดนะคะ